สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่านวันนี้มาเจอกับแอดหนุยคุยเรื่องหวยกับใบตรวจฐานเศรษฐีนะครับ วันที่ผ่านมาแอดหนุยไม่ได้เอาลงนะเพราะว่าไปซื้อไม่ได้หาซื้อไม่ได้ ไปช้าไปหน่อยเขาขายหมดแล้วเขาว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยงวดนี้เลยไปเร็วขึ้นก็เลยได้มานะครับ ตัวเลขที่น่าจับตามองงวดนี้ก็อยู่ที่เทพบัญชาเหมือนเดิมนะงวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงนะ แต่เท่าที่ดูผมก็ชอบอยู่ที่สามกับหกเช่นเดียวกัน เต็มแม็กเขามาที่ ศูนย์ สาม ห้า หกนะดูตรงนี้นะ ศูนย์ สาม ห้า หก ดึงสามกับหกนะ สามมาอยู่ที่สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปดและสาม เก้า หก สี่ หก เจ็ด หก แปดและหก เก้า นี่คือตัวที่น่าจับจ้องเป็นเจ้าของนะเข้าตลาดหยิบเอาชุดหนึ่งที่ชอบนะ ตัวดึงของเขาอยู่ที่สี่กับหกนะ เอียงไปทางนี้นะ ถ้าชอบก็จัดไปทางนี้อยู่ที่ หก สี่ หก เจ็ด หก แปดและก็หก เก้านะครับ ห่างเหินไปหนึ่งงวดเท่านั้นเองเพราะไปซื้อไม่ทัน <coughs> มาเหนือเมฆนะ เหนือเมฆหนึ่งสองเจ็ดแปด เหนือเมฆคือเลขบนนะโน้มดาวคือเลขล่างนะดูตามนี้กันแล้วกันนะ เหนือเมฆอยู่บนท้องฟ้าก็จะมีสองกับเจ็ดนะที่เขาเต็งมาให้ สองก็จะเป็นสอง หนึ่ง สอง แปด เจ็ด หนึ่งและก็เจ็ด แปดนะครับส่วนเลขล่าง โน้มดาวลงดินมันก็จะเป็นศูนย์ สี่ หก <coughs> ตัวที่เขาจับคู่ให้ก็จะเป็นศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สี่ สามแล้วก็สี่ ห้านะครับ ถ้าชอบก็ตรงนี้นะถ้าบอกว่าชอบตรงไหนก็ชอบตรงนี้ เลือกหนึ่งคู่โดยเฉพาะเอียงไปทางเลขหกหน่อยก็แล้วกันนะครับ มาจุดที่โป้งเดียวจอดนะไม่เคยพลาด เขาเรียกกันว่ามือทองนะ งวดนี้มาที่เลขสี่สวยสุดเขาว่าอย่างนั้น ถ้าสี่มาอยู่ที่สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด และก็สี่แปดนะ อย่าลืมสี่สี่นะ <laughs> จะมีหรือเปล่าล่ะ สี่หกล่ะ สี่สอง สี่หกไม่มีเหรอ น่าจะมีนะ ส่วนจอมโหดมาที่หกนะ สอง หก แปดนะ หก สอง และก็หก แปด หกนี้ดูค่อนข้างจะดีอยู่นะ ยังไงก็ดูดีด้วยนะครับ ระหว่างสองตัวนี้เลือกเอาตัวหนึ่งนะ ฉันชอบตัวไหนล่ะ สอง หก แล้วก็สี่ เทพบัญชานะ เทพบัญชาอย่าลืมล่ะ เอ้ย สามนะ ไม่ใช่สอง สาม หก สาม หก และสี่นะครับ นี่ ตัวนี้ยังแม่นอยู่นะ ตัวนี้ยังเข้าโป้งเดียวจอดอยู่นะ เลือกเอาหนึ่งคู่นะ หาตัวที่มาใส่นะ ต่อไปเอาเอาตัวเอาตัวเด่นดีกว่านะ แล้วค่อยเอาตัวเสริมนะ อาจารย์มิตรแท้ <coughs> มิตรแท้งวดนี้มาที่สองห้าแล้วก็แปดนะครับ เลขงวดนี้มาซ้ำๆนะ เขาดึงตัวเดียวแปดนะ มันไปที่แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แล้วก็แปดเก้านะ นี่คือตัวเต็งของเขานะ สี่อยู่ตรงนี้นะ สอง สี่ ห้า แปดนะ นี่สี่นะครับ ถ้าสองก็จะเป็นสอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า สองกับหนึ่งนะ ห้าจังยิงรวดเลยห้านะครับห้านี่ยิงรวดเลย มาดูสาวเมืองเพชรหน่อย เลขหกตัวนะ ปกติมันจะได้คู่หนึ่งนะ ปกติมันต้องได้คู่หนึ่งถึงจะถูกนะครับ หนึ่งสี่หกไปบนนะ สองห้าเจ็ดไปล่าง ไม่มีแปดนะครับ ไม่มีแปด ไม่มีสี่อยู่นะ มีสี่มีหก ไม่มีสามนะ เอาตัวนี้ยืนก็แล้วกัน เอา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 ของ มือทองนะ เอาของมือทองกับเทียบบัญชายืนก็แล้วกัน มันก็จะมาที่สี่สอง สี่ห้า และสี่เจ็ด หก สอง หก ห้า และหก เจ็ด นี่แหละตัวที่น่าจะจะเดินนะครับ ที่น่าจับตามอง มันชนกับมิตรแท้ไหมล่ะ มิตรแท้สองห้าไม่มีแปดนะมีสองกับห้า ก็จะเป็นสี่สองสี่ห้านะ สี่เจ็ดหรือหกสองหกห้าหกเจ็ด นี่คือหน้ามองนะครับ เอามาดูเพชรหน่อยอาจารย์เพชรมังกรเพชรนะ มังกรเพชร ดึงไปที่สามกับหนึ่ง สามศูนย์ สามเจ็ด หนึ่งห้าและหนึ่งเก้าโอ้ แตกกระจุยไปหมดเลยหลวงปู่บุญศูนย์นะครับปู่บุญบนปู่บุญล่างนะ อาจารย์เพชรอารันห้ากับสอง นะเสือแปดกับสามมังกรศูนย์กับเจ็ด ธนากรสี่ กับสองบนและล่างนะครับ ชอบตัวไหนหรือเปล่าล่ะ คือบางคนเขามีจุดที่ชอบเราก็ถ่ายให้ชมนะครับเนี่ย แต่ผมไม่มีจุดที่ชอบนะผมชอบตัวเด่นของเขาคือหกกับสี่นะ มาดูฝั่งนี้หน่อยนาทีทองหน่อยนะนาทีทอง งวดหนึ่งธันวาเขาดึงไปที่เก้าบนแปดล่างนะ เก้ามาที่เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ดนะแปดหนึ่ง แปดสาม แปดหกแล้วก็แปดเก้า นี่คือตัวเด่นของเจ้านาทีทอง งวดที่ผ่านมา ไม่ได้นำมาลงนะ ไปไม่ทันไปซื้อไม่ทัน ขายดีนะครับขายดีนะถึงได้เอามาลงผมได้สั่งเจ้าของเขาไว้ ให้เก็บไว้ให้หน่อยนะไม่งั้นผมก็ไม่ได้มาลงอีกหรอกนะครับ จุดนี้นะหนึ่งสอง แล้วก็สามนะที่ที่แม่นนะที่แม่นของเล่มนี้นะ จึงอยากให้ เอฟ ซี ได้ชมนั่นก็คือ เทบัญชาสามกับหก สามอยู่ตรงนี้นะ หกอยู่ตรงนี้นะ ดึงดึง บางทีเขาจับเข้าเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะ ส่วนที่แม่นจริงอยู่ที่โป้งเดียวจอดนะมือทองนะ นี่แม่นจริงผมเอามาลง ปีที่แล้วทั้งปีปีนี้กระปิดกระปอยหน่อยเพราะว่าทุนทรัพย์น้อยก็เอามาได้เป็นบางครั้ง นะครับแต่งวดนี้สองตัวนี้ผมว่าน่าจะติดสักตัวหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฝากกดติดตาม ติดตามตามติดให้ด้วยนะตัวเด่นตัวเน้นอยู่ตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็ไม่เคยขาดนะแต่เผอิญว่ามันไม่ชนกัน มันชนกันไปอยู่ใน ชมพูทวีปนี้ <laughs> ลองเอาเข้าไปชมนะ หกไม่มีมีสามอยู่นะ ของเทพบัญชานะของเทพบัญชา <coughs> แต่ถ้าจะเอาหกหกอยู่ทางนี้ก็แล้วกันครับอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าผมจะพยายามหาตัวเลขสวยๆเด่นๆมาให้ท่านได้รับชม เจอกันใหม่ ในคลิปหน้าสวัสดีครับ